สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข้าวแปลงของแม่ผมนะครับ ก็ 25 ไร่นะครับ ฝนตกมีน้ำ ข้าว ยังไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ และก็ยังไม่ได้ฉีดยาแมลงนะครับ ยังไม่ได้ฉีดยาเชื้อราหรือว่ายาใด ๆ เลยนะครับ ปุ๋ยก็ยังไม่ใส่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความเข้าใจของเรื่องข้าวจำศีลนะครับ หรือว่าข้าวมีอาการใบเหลืองนะครับ ที่ผมบอกว่า เมื่อข้าวถึงเวลาจำศีลมันก็จะต้องจำศีลข้าวจำศีลมันจะออกเหลืองนะครับ เหลืองแบบใบงอกับเหลืองแบบใบตั้งนะครับ เพราะมันกำลังจะอะไรครับ มันกำลังจะเข้าสู่เดือนสิงหานะครับ เมื่อข้าวกำลังจะเข้าสู่เดือนสิงหาปั๊บเนี่ย ข้าวเราเนี่ยมันก็จะถอดนะครับ ถอดร่างจากสีเขียวนะครับ จากสีเขียวเข้ม เป็นสีเหลืองนะครับ หรือว่าเขียวตองนะครับ มันจะไม่เหมือนคนที่ปลูกเดือนกรกฎานะครับ ถ้าคนปลูกเดือนกรกฎาตอนนี้ข้าวจะเขียวนะครับ ถ้าคนปลูกก่อนกรกฎาข้าวจะเหลืองนะครับ คุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันแบ่งเป็น2กลุ่มชัดเจนเลยนะครับ ลักษณะข้าวจะแยกแล้วก็แบ่งให้ท่านเป็น2กลุ่มอย่างชัดเจนนะครับ จับให้ถูกดูให้เป็นนะครับ ถ้าข้าวที่ปลูกนะครับ ก่อนกรกฎานะครับ ฟังดีๆ ข้าวคนไหนที่ปลูกก่อนกรกฎาเรียกว่าอะไรครับ ข้าวต้นปีนะครับ ใครปลูกข้าวต้นปี ตอนแรกมีน้ำหรือว่าไม่มีข้าวต้นเล็ก ข้าวจะต้นเขียว ใบเขียวต้นเขียว แล้วก็เริ่มมีอาการแตกกาบแตกกอเล็กน้อยนะครับ ฉะนั้นเมื่อเขาถึงปลายกรกฎาเข้าวันที่1สิงหาปุ๊บ ข้าวจะเริ่มถอดสีจากเขียวเข้ม เป็นเขียวตองหรือว่าออกเหลืองไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น เพราะข้าวเนี่ยกำลังจะเข้ากาบครับ นี่เขาเรียกว่าข้าวจำศีลสภาวะแรกอ่ะข้าวมันจะสร้างต้นนะครับ ฟังดีๆนะ ข้าวสร้างต้นนะครับ ต้นมันจะอ่อน ใบมันจะอ่อนนะครับ กาบต้นข้างล่างเนี่ยมันจะยังไม่แบนนะครับ มันจะออกแบบเป็นต้นเล็กๆ เป็นลูกคุณหนูอยู่อ่ะ เป็นต้นคุณหนู เป็นต้นเล็กๆ ต้นอ่อนๆ และอีกาบตรงเนี้ยมันก็ยังอ่อนอยู่นะครับ และเดี๋ยวหลังสภาวะ ปลายกรกฎาเข้าวันที่1สิงหาคนที่ปลูกต้นปีไอ้ต้นตรงนี้มันจะเริ่มออกเป็นสีเหลืองครับแล้วมันก็จะแข็ง แบนนะครับแบนตั้งแต่เลยนะครับฟังดีๆนะมันจะแบนแข็ง และก็ ในสภาวะที่มันกำลังจะแตกกอขั้นที่2นะครับ เขาเรียกว่าแตกหน่อข้างขั้นที่2หน่อแรกอ่ะมันแตกไปแล้วนะครับตอนที่มันเป็นเขียวเข้ม คุณคงเคยเห็นนะไอ้ที่ว่าข้าวตอนแรกๆเราปลูกมามันจะเขียวแล้วก็แตกกาบแตกกอเล็กน้อยปานกลางเสร็จแล้ว หลังจากมันโตได้อีกสักระยะหนึ่งปั๊บมันก็จะเริ่มต้นแบนนะครับแล้วก็จะแตกต้น ออกมาต่อได้อีกถ้าน้ำไม่เยอะ นะครับหรือว่าฝนตกปล่อยๆ ผมเรียกลักษณะตรงนี้ว่า ข้าวจำศีล นะครับ หรือข้าวเป็นโรคกาบใบเหลือง นะครับ ผมเรียกว่าข้าวจำศีล กาบใบเหลืองกาบใบแห้งกาบใบซีดนะครับ หรือพูดในภาษาง่ายๆก็คือข้าว มีอาการเหมือนเพี้ยกระโดดลงนะครับหรือเพี้ยจักจั่นลงนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยว พอเข้าถึงวันที่1สิงหาปุ๊บเนี่ย ข้าวมันจะเหลืองแล้วก็ใบตั้งตรงนะครับนี่มันจะเหลืองแล้วก็ใบตั้งตรงแจ้แบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะนี่ ข้าวจะใบเหลืองตั้งตรงแจ้นะครับเนี่ยข้าวจะใบเหลืองตั้งตรงแจ้ นะครับ และก็ เราก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยวันที่เท่าไหร่ครับวันที่1สิงหาเราใส่ปุ๋ยไปปุ๊บเนี่ยข้าวจะค่อยๆ เขียวและเติบโตประมาณกลางๆสิงหาหรือประมาณปลายๆสิงหา มันไม่ได้ปุ๊บใส่ปุ๋ยปุ๊บมันจะเขียวมันจะงามเลยไม่ใช่นะครับ ผมไม่ได้พูดถึงว่าใส่ปุ๋ยปุ๊บมันจะเขียวมันจะงามมันจะค่อยๆเขียวค่อยๆงามนะครับ แต่ถ้าคนไหนที่ไปรีบไปเร่งมากเกินไปหรือ สภาวะที่คุณเห็นว่าข้าวมันเหลืองเนี่ยคุณเอายูเรียไปเร่งปั๊บเนี่ย คราวนี้มันจะกลายเป็นน็อกปุ๋ยครับน็อกปุ๋ยก็คือข้าวมันจะกลับมาเขียวไวแต่ก็จะเป็นโรคเชื้อราไปด้วย เมื่อมันเกิดโรคเชื้อราเสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่จะได้ตามมาจากโรคเชื้อราใบไหม้ใบยุบนะครับ ก็คือหนอนกอหนอนม้วนใบนะครับ อันนี้คือลักษณะความเป็นมาของการที่มันจะเกิดตามลำดับนะครับเพราะว่าเมื่อข้าวอ่อนแอ โรคก็จะเข้ามาแมลงก็จะตามมานะครับเพราะว่า ตัวข้าวเองเนี่ยมีภูมิคุ้มกันของตัวเองที่ต่ำลงนะครับก็คือ เนื้อเยื่อต้นข้าวเนื้อเยื่อใบข้าวเนี่ยมันอ่อนแอจากอะไรครับจากปุ๋ยที่เราใส่ ฉะนั้นถ้าคุณ ใส่ยูเรียคุณเจอแน่นะครับผมจะเตือนคุณก่อนเลยถ้าคุณใส่ยูเรียคุณเจอแน่ส่วนคนไม่เจอมันก็เรื่องของคุณ นะครับส่วนตัวผมใส่แล้วเจอผมก็จะบอกในแนวทางของผมว่าใส่แล้วเจอ ไม่แนะนำให้ใส่ยูเรียนะครับพอใส่แล้วมันจะเจอปัญหาเชื้อรา หลังจบเชื้อรามันจะเจอหนอนนะครับหลังจบหนอนมันจะเจออะไรครับไวรัส แล้วก็เพลี้ยลงตามนะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้ ทำให้ข้าวเราเนี่ยเสียสมดุลนะครับเสียสมดุลการเจริญเติบโตหรือเสียสมดุล การ จำศีลไปนะครับจากมันจะจำศีลมันก็เลยไม่จำศีลละคราวนี้มันก็เขียวเขียวแล้วมันก็เน่าเฟอะฟะไปเลย คราวนี้กลายเป็นข้าวที่แย่ไปเลยครับเสียทรงเสียรูปไปเลย ซึ่งตรงนี้ก็โทษใครไม่ได้นะครับ ต้องโทษที่ตัวเองนะครับตัวเอง ดันอยากให้ข้าวงาม นะครับอยากให้ข้าวเขียว ซึ่งในความเป็นจริงมันผิดธรรมชาติของมะลินาปี มะลินาปีธรรมชาติของ การที่ข้าวจะเติบโตเนี่ย มันจะต้องเติบโต ตามลำดับนะครับอย่างแรกปั๊บเนี่ย ข้าวจะเติบโตเขียวนะครับ ในตอนเด็ก นะครับ และจากเขียวในตอนเด็กมาประมาณ1เดือนหรือประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยประมาณเดือนครึ่งเกือบ2เดือนเนี่ย ข้าวก็จะเริ่มถอดสีเป็นสีเหลือง หรือว่าเป็นสีเขียวตอง เพื่ออะไร เพื่อที่จะทำให้กาบใบล่างแล้วก็กาบใบบนแข็ง นะครับมันถึงได้ต้องทำให้ตนเองอ่ะอยู่ในสภาวะจำศีลเมื่อมันจำศีลปั๊บเนี่ยใบข้าวก็จะถอดสีออกเป็นสีเหลืองตองเหมือนตรงเนี้ยเนี่ย ข้าวออกสีเหลืองตองนะครับเหมือนข้าวเป็นเพี้ยเหมือนข้าวเป็นเชื้อราแต่จริงๆเรียกข้าวจำศีล ในสภาวะตรงนี้ มันบ่งบอกว่าเขากำลังจะปรับสภาพปรับตัวเองนะครับ ให้อยู่ในสภาวะสิ่งแวดล้อมที่ไม่โต เกินไปแต่ถ้าเราไปเร่งเราไปทำให้มันโตกว่านี้ สุดท้ายแล้วโคนก็ไม่แข็งแรง กาบล่างก็ไม่แข็งแรง แถมใบก็ยังอ่อน คราวนี้เชื้อราหนอนแมลงก็จะมา ซึ่งถ้าคุณ อยากได้ข้าวแบบไหนคุณก็ใส่ไปตามนั้นเหมือนที่ผมอธิบายเรื่องปุ๋ยอ่ะ คุณอยากได้ข้าวงามคุณก็ใส่ยูเรียไป คุณอยากได้ข้าวแบบทรงๆ ค่อยๆงามค่อยๆโต ค่อยๆใหญ่ไป คุณก็ใส่สูตร นะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับคุณจะเอาสูตรกับยูเรียมาผสมมันไม่มีประโยชน์นะครับใส่ไปมันพาเป็นโรคนะครับ ไอ้ที่พูดอยู่เนี่ยคือทำแล้วเป็นโรคแล้วนะครับ ฉะนั้นพิจารณาเอานะครับ คุณเคยทำประสบการณ์มากี่ปีแบบไหนผมไม่ได้สนใจหรอกแล้วผมก็ไม่ได้อยาก ฟังด้วยว่าคุณทำมากี่ปีกี่ปีแล้วคุณได้ยังไงได้เยอะได้น้อย ผมไม่ได้สนใจตรงนั้น ตัวคุณเองต่างหากที่ควรจะไปสนใจว่าปีที่แล้วคุณได้มากหรือได้น้อย และปีนี้คุณเอาแนวทางนี้ไปทำแล้วคุณได้มากได้น้อยกว่าปีกายไหมคุณพิจารณาตรงนี้พอ คุณไม่ต้องมาบอกผมหรอกว่าทำแบบนี้ได้เท่านี้เท่านี้ผมไม่ได้ต้องการจะฟังตรงนั้น ผมต้องการ ให้คุณพิจารณาว่าปีที่แล้วเนี่ยคุณได้ไร่ละ70ถัง60ถังและปีนี้ คุณ เอาแนวทางแบบนี้ไปทำคุณจะได้เพิ่มไหมหรือ คุณย้อนกลับไปดูเมื่อ ปีที่แล้วที่คุณทำอ่ะ คุณผิดพลาดตรงไหนนี่ โรคที่ คุณบอกว่ามันเป็นโรค กาบใบเหลือง โรคไวรัสโรคกาบใบแห้งที่ผมบอกว่าให้เอาไตไซคาโซนบวกกับ แมงโคเซปมาฉีดก็คือข้าวสภาพนี้ใช่ไหม ข้าวสภาพนี้ เห็นไอ้ยอดเหี่ยวเหี่ยวแดงๆไหมนั่นน่ะไอ้ยอดเหี่ยวเหี่ยวแดงๆที่มีลายจุดแล้วก็แหลมๆขึ้นไปอันนี้เรียกโรคไวรัส ต้องหาคาซูก้าไมซินมาฉีด นะครับ ไอ้ข้าวที่มันเป็นแหลมๆอย่างเงี้ยเรียกไวรัส แต่คุณจะไปโฟกัสทำไมเพราะมันเป็นใบข้าง ต้องโฟกัสที่ใบหลัก ใบหลักแรกเนี่ย มันออกเขียวตองนะครับ ฉะนั้นแปลว่าโรคตัวเนี้ย มันเกิดเองหายเองได้ไม่จำเป็นต้องฉีดยาไตไซคาโซนหรือว่าแมนโคเซปไม่ต้องฉีด แต่ถ้าวันที่1เรารอได้จนถึงวันที่1สิงหาปั๊บเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยไปแล้วปุ๊บเนี่ย คุณฉีดยารวบยอดได้นะครับ เนี่ยข้าวที่คุณเห็นเนี่ยออกเหลืองๆตองๆเนี่ยเดี๋ยวคุณใส่ปุ๋ยวันที่1สิงหาปุ๊บใส่เข้าไปแล้วปั๊บ คุณก็ฉีดยาตาม1หนอนกอ2เพี้ย3เชื้อรานะครับแล้วก็4อย่างสุดท้ายเลยก็คือบำรุงหรือกรดอะมิโน ฉีดเข้าไปนะครับประมาณวันที่1สิงหานะใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยานะครับ ก็แค่นี้แหละหลังจากนั้นคุณก็ปล่อยทิ้งเลยนะครับปล่อยทิ้งยาวไป ทำไมเราถึงบอกว่าให้คุณไปใส่ปุ๋ยวันที่1ใช่ไหม ก็เพราะว่าเราต้องการให้ข้าวเนี่ยมันออกเหลืองเท่ากับที่มันจะเหลืองได้นะครับ เพราะว่ายิ่งมันเหลืองก็ยิ่งแปลว่า กาบใบมันเนี่ยแข็งแรงแล้วนะครับกาบใบกาบต้นมันแข็งแรงอ่ะคุณดูเนี่ย เห็นไหม กาบต้นกาบใบเนี่ยมันแบนใหญ่เห็นไหมก็หมายถึงว่า ในสภาวะวันที่1สิงหาเนี่ยกาบต้นกาบใบของข้าว มะลิเนี่ย มันจะต้องแบนแล้วก็ใหญ่ นะครับยิ่งแบน ไป2นิ้วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับยิ่งแบนมากกว่า2นิ้วได้ยิ่งดี นะครับเพราะหมายถึง ต้นแบน กอก็ยิ่งแตก ต้นแบนความแข็งแรงของกอของต้นของผนังเซลล์ก็ยิ่งหนา ไม่ใช่ว่า ข้าวยังอ่อนๆเด็กๆก็ ใส่ปุ๋ยตะพืชไม่ใช่นะครับ เราให้มองกาบต้นกาบใบเป็นหลักนะครับ และ1สิงหาเนี่ยผมกล้าพูดเลยข้าวทุกท่านประมาณวันที่1สิงหาเนี่ยมันจะต้องกาบใบแบนแล้วนะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูนี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะนี่คุณเห็นไหม นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่ คุณเห็นไหมข้าวมันเป็นกาบใบแบนเห็นไหมครับนี่ ซึ่งหมายความว่าไงซึ่งหมายความว่าข้าวเนี่ย มีความแข็งแรง ของผนังต้นผนังเซลล์เนี่ยสูง เห็นไหมครับว่าต้นเนี่ยมันใหญ่แบนนะครับเนี่ยต้นใหญ่แบนแต่กอเนี่ยกอเขาเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม1ต้น2ต้นแล้วกำลังจะแตกอยู่ข้างล่างถ้าน้ำไม่เยอะนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแตกแขนงข้างออกมาเห็นไหมแหลมๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะฉีกกาบข้างออกมาแล้วก็จะเป็นหน่อข้างอีกเนี่ยเห็นไหมที่นิ้วผมเนี่ย หมายความว่า วันที่1สิงหาหรือว่าสิ้นเดือนกรกฎาไปแล้วเนี่ยข้าวต้นจะต้องแบนแบนกาบแบบนี้ซึ่งหมายความว่าต้นมันแข็งแรง ใบมันตั้งตรงแข็งแรงพร้อมที่จะรับปุ๋ย นะครับซึ่งสภาพตรงนี้แหละที่เราอยากให้คุณใส่ปุ๋ยนะครับเพื่อเร่ง ให้ข้าวเนี่ย เติบโตและแข็งแรงแล้วก็เดินกาบเดินกอเพิ่ม เหนื่อยนะอธิบายนี่ก็เหนื่อย คือก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้มันเข้าใจ นะครับบางคนก็ จ้องจะอ้างแต่ว่า ข้าวต้องใส่ปุ๋ยมันจะได้แตกกอผมจะตอบคุณว่าผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยข้าวแตกกอเองได้ อันดับแรกข้าวเล็กแตกกอขั้นที่1ยังไงก็แตก3ต้น เมื่อเข้าเดือนที่2เดือนที่3ข้าวก็จะเริ่มแตกกอทุกๆเดือนทุกๆเดือนตามลักษณะต้นแบนที่ผมอธิบายให้ทุกท่านฟังเข้าใจตรงนี้ไหม นั่นแหละก็คือยิ่งต้นข้าวแบน เขาก็ยิ่งมีกาบมีกอมากขึ้น ดูนะ นี่ ลักษณะต้น นี่นะครับ ยิ่งแบน เขาก็ยิ่งแตกกอมากขึ้น ยิ่งกาบเขาแบนมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งแตกกอมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ ยิ่งเขาแตกกอแตกกาบแบนเท่าไหร่ก็ยิ่งแตกกอมากขึ้น ไล่ตามลำดับไปเรื่อยๆตามอายุเดือนเขา เดี๋ยวผมจะไปทำคลิป ข้าว ที่อายุ6 เดือนให้ดูนะครับมันมีอยู่แปลงหลังบ้านผมผมเพาะมันไว้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า กอต้นข้อป้องมันมีความพัฒนาไปถึงไหน และต้นเนี่ยกลมกิ๊กเลย กลมแล้วได้อะไร เดี๋ยวไปดู ไปอันนี้คือ ข้าว นะครับ ที่ปลูก ก่อนกรกฎาแล้วกันนะครับ แปลงนี้เรียกข้าวต้นปีนะครับ มันก็จะได้สภาพต้นแบนต้นโตแบบนี้แหละ แต่เราก็จะยังไม่ใส่ปุ๋ยเพราะว่าเดี๋ยวแม่งจะล้มตอนท้ายซะหมดนะครับ ไม่ได้ผลผลิต โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับความรู้การดูต้นข้าวก่อนถึงวันที่1สิงหานะครับ ลักษณะจะต้องมีลักษณะ1กาบใบแบน 2กาบใบแบนเหลืองแล้วใบตั้งตรงออกเป็นสีเหลืองตองนะครับ แล้วอย่างสุดท้าย ข้าวมันจะเหมือนเป็นโรคเป็นแมลง ระยะนั่นแหละที่อยากให้ใส่ปุ๋ย แล้วก็ฉีดยา รอบเดียวจบ แล้วก็ทิ้งยาวไป1เดือนเลย โอเคนะครับ วันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ กับวิวบรรยากาศเล็กๆน้อยๆขอบคุณมากครับ